คนสมัยตะกี้สิก็จะเลย ปาดไห้อย่างนี้พี่น้องเบิ้งนี่นี่
จงดูจง
เบิ้งปากปาก
จงดู
ปากโอ้มันเป็นทำเกียงงามพี่น้องเกียงกระโตไห่เลย กระโตไห่เลยมัน
ตอนนี้มัน
อันนี้เงินหนังเถิดนี่ โอ้
เงินบาทเลย
อืม
เงินลีเนาะ
เออ
เอ้า
ก็มาขอเงินพอดีพี่น้อง
เบิ่งก่อน
มาแต่ไสบาดนี่
ปีใดเนี่ย
เงินว่างอยู่นี่ละ
หกสอง คือหกสองแล้ว
เอ้า
เงินก็ว่างอยู่นี่พอดีนี่ห้อยน้องเอ้ย
อืม
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วให้เงินให้คำละ มาฮอดที่อยู่ให้เงินให้คำขึ้นมา บ่ไม่ไกลๆนะครับกิโลเกือบสองกิโลครับย่างขึ้นมาแต่ ตีนบ้าน ย่างขึ้นมาอย่างเดียวเอารถขึ้นมาบ่ได้ ขึ้นภูอย่างเดียวครับอยู่ถึงภูภูพาน ขึ้นมาก็มาพอน้ำอ้างน้ำมึงเนี่ย อ้างน้ำปิดแต่อาบยังหาใสเจียวจักไหลมาใส่อยู่ถึงจอมภู เป็นอ้างที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้พี่น้อง น้ำไหลเต็มเลย ก็ยังงงอยู่เดี๋ยวนี้ แล้วก็มีไหเงินไหคำมาดีนะเดี๋ยวพาไปเบิ้ง
ไปค่ะป่าเม็ด
ครับไป
พาไปชมนะคะ
พาไปเบิ้ง ครับผม
สมการรอคอย
อืม สมยังมาครับพี่น้อง เอ
<laughs> โอ้ยสุดๆ
อย่าง ทั้งเก็บเห็ดทั้ง เมื่อย เอา ไห้แรกนี่ ตั้งผู้นี้ก็มีเพราะว่าเป็น
ค่ะ
เป็นไห้
นี่ก็เขากัน
ปากไห้
กันน้ำไหลลง มันบอกเขาบอก
เป็นปากไห้คักๆพี่น้องนี่มันจะเป็นเถิด มันจะเป็นคล้ายๆเขาก้อมันก้อจะเลย สมคนสมัยตะกี้สิก้อจะเลย ปาดไห้อย่างนี้พี่น้องเบิ้งนี่นี่
จงดูจง
เบิ้งปากปาก
จงดู
ปากโอ้มันเป็นทำเกียงงามพี่น้องเกียงกระโตไห้เลย กระโตไห้เลยมันโมมียิบแล้ว
หายเนาะ
เออ มันเป็นเกียงคือไห่อันนั้นเลยครับ คือไห่ ไห่นั้นเลยล่ะ ไห่ที่เป็นที่เขาใส่ เขาใส่ไอ้ที่ทางอีสานเขาเฮ็ดไห่ประแดกไห่นั่นนะ
อันเดียวกันมัน
อันเดียวกันครับ
อืม
อันนี้มันเป็นปาก
ตัวนี้ตัวนี้มึงอัดมันนี่
ครับที่เป็นอัดเนี่ย
เออตัวนี้มันมีฝาปิด
อืม
มีมีตำนานไหมคะ
มี เขาเขามาหาเฮ็ดเลย เขามาหาผักหวานนะ
ค่ะ
เขามาพ่อให้อันนี้ให้เงินนี่ ให้คำนี่
อืม
วันนี้เราเอาเอาเมื่อบ่ได้บัดนี้หามันลงทาง
อืม
ย่างไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงมาฮอดที่เก้า
อืมอืม
ก็ ก็เลยเอาคืนไว้ที่เก้าอันเงิน
แต่มีเงิน
มีเงินเออมีเงิน
มีเงินมีทอง
เงินสมัยตะกี้นะ
มีทองเออใส่กระยังเต็มกระยังไปเลย
ค่ะ
อืม
ตอนนี้มัน
อันนี้เงินหนังเถิดนี่ โอ้
เงินบาทเลย
อืม
เงินลีเนาะ
เออ
เอ้า
ก็มาขอเงินพอดีพี่น้อง
เบิ่ง
มาแต่ไสบาดนี่
ปีใดเนี่ย
เงินว่างอยู่นี่ละ
หกสอง คือหกสองแล้ว
<laughs>
โอ้
เงินก็ว่างอยู่นี่พอดีนี่ห้อยเงินว่าง
อืม เออ
อืม
มันได้เงินอยู่นี่เนาะ
เป็นไฮเงินเลย
แสดงว่าอันเพิ่นนี่แหละเพิ่นสิก่อไฟเนี่ยนะ
เออเออหักหญ้าเออ
เออเพิ่นเงินเพิ่นสิเฮียเนาะ
<laughs>
เออมันจะก่อไฟ
โอ้มีมีมีกองไฟ
เออ
เออ แล้วก็ต้น
เฮ็ดได้จกเบิ่ง
เออเกียงคือไห้แล้วล่ะ
เออไห้เนาะ
ก็ตัวไห้แล้วล่ะครับนี่เป็นองค์ปงแบบ
เออนั่น อันนี้หัน
เป็นเรียบนะครับ
มันมันจะมีฝาปิดแต่ก่อนนะ
ค่ะ
บัดนี้เขาเอาไป
บัดนี้มี มีมาอีกนะครับตัวนี้ไห้ตัวนี้ก็ตักเป็นไห้นะตัวนี้
คำ
อืมไห้ค่ำตัวนี้ครับ
เงินนะครับคำ
ไห้เงินไห้ค่ำพี่น้อง
นี่อ่างคำ
ตัวนี้ อืม น้ำหมูนี่
โอ้
เป็นบ่อของไฟของมัน นี่ นี่ซุ้ม ไห้น้ำหมูนี่ มันที่เป็นแบบนี้นะ นี่
เกียงเกียงบ่
เออคือเขาเจาะได้ลงได้จังไดนะ คนสมัยที่เจาะเป็นไห้นะ
อื
พี่น้อง
ม
เป็นบล็อกไผ่บล็อกมันเลย ไผ่สิเจาะได้สกัดยังสกัดบ่ได้เนาะ
ความเนียนเนาะ
อือเนียนละเอียดเลยครับ สมขึ้นมา
ความเนียน
สมขึ้นมาทางไก่เขาเบิ่งเลยปีนภูขึ้นมา กิโลกว่าพี่น้องบ่ได้ไกลๆ แล้วบัดนี้เพิ่นว่า ต้นน้ำเพิ่นจะขึ้นพาไปเบิ่งต้นน้ำจากนี้ไปประมาณยี่สิบกว่าเมตรไป ไปเบิ่ง
ค่ะ ไปค่ะ
สิบสามสิบประมาณไร่นึงนี่ละ
ไล่หนึ่งสู้เอาสู้ค่ะ มาฮอด มาฮอดนี้แล้วก็สู้สุดๆ
บล็อก บล็อกทั้งนั้นบล็อกเนียนๆเลย
<laughs> อืม มันคล้ายๆกับอันสามพันโบกอยู่อัน อยู่บึงกาฬบ่เฮ้อค่ะ
คล้ายๆกัน
ที่เป็น ไอ เป็นบ่อเป็นบ่อแบบอะ
อ่าง
เนียน
อ่างคกก็เป็นคือกันนี้
อืม
เป็นแบบนี้แต่มันเป็นคือคกอะ
ค่ะ
คือว่าอ่างคก
อืม
คกตามเข่าเลยนะ
โอ้
มันเป็นพลานหินที่น้องใหญ่ คือคนสมัยโบราณเนาะเพิ่นมาอยู่
ไม่เอาแม่กระเป๋า
ฮะ
กระเป๋า
คนสมัยโบราณ เพิ่นพากันแวะมาพักผ่อนอยู่นำบนนี้ที่ที่ตั้งรักประขานเนี่ยผมเบิ่ง ผมเบิ่งแบบ ก็สีมา คือมองนี้คือมันมองสูงเด้
สมัยนั้นนี่สงสัยสิอ้อนหินนี่เนาะ
แม่นค่ะ
เขาจังมันอ้อนตัวมันจังเฮ็ด เฮ็ดขอบเฮ็ดหยังกันน้ำเข้าจะเบิ่งดูหั่น
ถ้าจะบอกว่าเกิดจากน้ำเซาะมันก็ต้องเซาะเป็นเป็นทางน้ำลงไปเนาะ
อืม มันมันไม่ทางน้ำพุ
เออแต่อันนี้มันมีความพิเศษก็คือ มันเป็นเหมือนคอขวด
มีขอบ มีขอบเป็น
แม่นค่ะ
มีให้น้ำเข้านะ
อืมไปค่ะ เป้าหมายต่อไปคือไปดูต้นน้ำ
ต้นทาง ว่ามันไหล
ต้นทางน้ำว่าไหลมาจากไหน
มันไหลมาจากไหน
ค่ะไปค่ะทุกคนลุยต่อค่ะ ตรงนี้คือต้นต้นน้ำบ่คะ
แต่ก่อนนั้นมันสิไหลแห้งบ่ หุง ออกมาเต็มหูเลยย่ำแดงออกอยู่นี่ ออก หึออก ออกแบบนี้แหละแต่ก่อนนั้นมันสิไหลแห้งกว่านี้ บัดนี้มันมีต้นไม้อยู่อันต้นหนึ่งอยู่นี่แหละบัดนี้ต้นไม้นี่ตายนี่นี่ นี่บ่ อยู่อยู่แถวนี้แหละจริงๆนะมันบัดนี้ต้นไม้ตายแล้วมัน มันเลยลดลงอ่ะน้ำนี่ฮะ
อืม อืมอืม
แต่ก่อนนี่ไหลแบบ แห้งๆเลยล่ะ ไหลแห้ง
อืม
บัดนี้เรา เอาขึ้นไปเบิ่งเอาขึ้นก้อนหินนี่ไปเบิ่ง มันจะเห็นทุ่งนาน ทุ่งนานพยังมีเลย เออ
เอาไปสั้นค่ะ
เออเออ บืน
ก้อนหินนี่แม่นบ่คะ
เออขึ้นมีหินเลย
ขึ้นไหวอยู่บ่คะปามิด
โอ้ ไหวอยู่
<laughs> โอ้ย
โอ้มาตุบุ
สวยมาก โอ้มีห้องคนมาผ้ามากระปุก
เลี้ยงควายอยู่เนาะ
อันนี้คือการท่องเที่ยว
โอ้มันบังกกไม้
ความสวยงามที่อยู่
แต่ก่อน
แถวบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ก่อนกกไม้บ่บ่ง่ายมันบ่บังเลย
โอ้
เออคือทางพุทธ
เอา มากอย่างนี้นี่
โอ้มันบัง
มากอย่างนี้
บ้านเฮานี่แหละ
ว่ามากยังอันนี้
หึ
มากยัง
มังหม้อ
มัก มักอย่างก่อคะ
มังหม้อ
มันกินได้เยอะปะคะ
อันนี้แหละเบ้อเขาเอิ้นว่าวานมังหม้อวานมังหม้อนะเว้ย
เออเออ โอ้ยบลิ้นเลย บลิ้นเนาะ
ไม่ได้จิงเล่น
เออไหม
เออ ติดปัญญัง
ระวังเด้
ติดปัญญังกว่าเขาลาดยาง
บ่
โอ
โอ้โห้เหนื่อยนะภาพนี่
ก้อนหินพลานหินนี่ ว่ามาจากไสที่ถึงภูนี่ อยู่จอมภูจังซี่เฮ้ยเอามาเป็นคนแรกนะ หินนี้มาจากไส อืม มาตั้งใกล้ภูนี่
อืม
<laughs> เออ สมัยตะกี้ยักษ์เด้
แม่นบ่
เออ ยักษ์ไอ้ ไอ้ผู้ใดก็อยากมีอำนาจผู้ใดอยากเป็นใหญ่ อืม ไปโยะให้ลิง ให้ลิงยกคำว่ามันเก่งก็กูเนี่ยไปยกก้อนหินมาเลี้ยงให้กูเบิ่ง
อืม
ลิงก็เลยว่ามาบริยานครับก้อนหินนี่จับยกเลย สมัยตะกี้ <laughs> ยักษ์ก็ <laughs> เออลิงได้เอามานี่ เออลิงใหญ่แล้วเอามา
เออ คือคือเห็นอยู่อย่างอ่ะ
ว้าย ตัวไม่เคยเห็นเลยเขาเล่ากันมาเรื่องนี้ บาทนี้ยักษ์กับลิงยังแพ้ยังแพ้คน เป็นหยังคือแพ้คน ห้อยลิงเอามาเอาก้อนหินมาวางคนมาดังไฟใส่เสียงเห็นเนี่ย <laughs> เก่งก็ยักษ์กับเลียวนี่แหละ เออผู้ยันไม่อยู่ฮะคนกับไอ้ ลิงกับยักษ์บ่สู้คนน่ะ
อืม
คนนี้ยังหักต้นไม้มาดังไฟได้เกิดก้อนหินได้ นี่แหละเขาว่าตำนานเล่าขวานกันมา เออ ไผสิขึ้นมาได้ ลองหมูรู้ไปแบกมาตั้งแต่ตีนผู้ <laughs> เอาก้อนหินตัวนี้มาอะไร
มัน มันฝนตกมันก็เซาะอยู่ได้นี่เนาะ
ไว้
หลายล้านปีเนาะ
เออ
มันก็เซาะเป็นเป็นอะไร
น้ำหยดลงหินหินมันยังก้อนนะวะ <laughs> แต่หยดใส่หินอันนี้มันจักจักปี
หรือมันจะ
ปีนึงมันสิออกบ่นี่
จักจักยศบ่จักฮะ
ฮะ ปีนึงมันสิออกอยู่บ่ก้อนน้อยๆนี่
บ่ออกดอก
บ่ออกดอกมันแข็งคักนี่นี่พี่น้องเอ้ยมันบ่ได้มันง่ายเด้อหินก้อนหินนี่ เพราะขอนข้อมันจะออกได้นี่ มันเอาไว้หินผุได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
ว่าเห็นถูก
อืมหินมันผุยเดี๋ยว ใส่พี่น้องเบิ่งโอ้ย เบิ่งบาดนี่เสียในเบิ่ง นี่แหละ ลิงเอาขึ้นมาได้จังไดเนาะพี่น้อง นี่ พูดอ่ะ พูดอ่ะ มันบ่ได้มัน มันข้อเอาง่ายเด้อดินหินนี่ อืมเดี๋ยวไปเห็นเห็ด แล้วงูขาวแล้วเดี๋ยวใจเย็นบัด เดี๋ยว ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แห้งแห้งเราเอากินน้ำเย็นก่อน เอา
โอ้แบกขึ้นมาเลยไหม
เออเสบียงทั้งนั้นเลยนี่
เออจากนี้กินแต่อยู่พุ่นแล้วๆเลยเนาะเอาจะบ่ได้พายนะ
อืม บ่มันขึ้นมาถึงก็ต้องได้มีนิดหน่อย
คือบางเทิงก็หิว
ถึง อืม
ป้าดโถ
หีบศพนี่
อยู่ไสบัดนี้
โอ้ผู้หีบ
ย่างไปไกลอีก อยู่แถวนี้นี่มาเลี้ยงควายประจำที่ตะกี้
เออประจำเลยเนาะ
โอ้
มาก็เล่นฮอตแต่มองเขาเล่นฮอต
เอามาเถอะ
จะเป็นหลุม
เธอจะคนได้มานี่ มาเลี้ยงควายกันนี่
อันตอนเที่ยงจะมาซุ่มอยู่นี่แหละ
ที่
เออเพราะว่ามัน มากินน้ำอยู่นี่เด้ต้นน้ำอยู่นี่เนาะ
โอ้น้ำกินบ่นี่
เออน้ำกินได้นี่ฮะ
อืม
แต่ก่อนมันมันไหลแห้งกว่านี่น้ำนะ
ที่
เพราะว่ามันมีต้นไม้อยู่อยู่ต้นหนึ่งอยู่นี่นะ
อืมอืม
อยู่มองกบก้อนหินนี่ ต้นใหญ่ซ้ำซ้ำนี่แหละซ้ำต้นซ้ำต้นบกนี่เออซ้ำต้นนี่แหละ
โอ้ยพี่น้อง
ไหล ซ้ำหูซ้ำคานี่ไหลเต็มหูเลย
อืม จัก
มันบ่ได้ไหลคอยคือในนี้
จักมาแต่ใส่เนาะ
อืม อันนี้ต้นต้น
เทิงภูพี่น้อง
ต้นนี้ตายเลยน้ำจงบ่ไหลเดี๋ยวนี้
อืม
ไหลคอย มัน
มันก็ตายฝั่งไม่ย่าง โอ้ แห้งๆเราผมเมื่อคืนนี่ มันก็ซ้ำกับโบทำผลี
สุดๆเลย
โอ้ยเผาผ่านคักย่างขึ้นมา แต่ขาลงมือเพิ่งเอา สิโหไทยลงไปบัดมัน
บอเวงเวง
เออ ขึ้นมามันปีนขึ้นเนาะพี่น้อง ขึ้นคักๆเดี๋ยวบริเวณของค่อยได้ขึ้นภูนี่ มาลองเบิ้ง <laughs> คำว่าบ่ไม่ก็ได้ <laughs> แต่ว่าข้านี่ยอมแล้วพี่น้องเอ้ยยอมแล้วสุดยอดโอ้ย
โอเคค่ะ
อืมอยากขึ้นมาเบิ้งนี่แหละขึ้นให้เบิ้ง
เฮ้ย นี่มากระบอกกินอยู่มากระบอก
ให้เบิ้งให้โอ้ยพ่อบ่จะกินเข้ามากระบอกคนละ <laughs> มาเบิ่งไหเงินไหคำก็เป็นบุญตาพี่น้องเกิดชาตินี้มาก็มาเบิ่งก้อนหินเป็นเป็นไหเฮ็ดได้จังไดสมัยโบราณโบราณผู้เฒ่าผู้
คนเฮ็ดเนาะเฮาเบิ่งคนเฮ็ดเอาเนาะ
เออ อืมสมัยโบราณโบราณยามสิเจ็บเป็นเอ็นรุ่นยามสิเบิดอายุไขเลยจอก้อนหินให้เป็นไหได้งึดเลยผมก็เลยไหกระโตไหคักเลยจอได้จังไดจอวงกลมสิไปเคาะจังไดมันจะเป็นคักกว่านั้น
เธอเรียกว่าเขาฝังเลย
หึ
เขาฝังว่ะ
เออก็ฝังแล้วบ่ฝังใส่หินนี่แหละก็ฝังลงดินไว้ใครก็สิบ่ได้งึดปานใดอันนี้อยู่ในก้อนหินแหมโอ้สุดยอดบ่
การน้ำเข้าพร้อมได้เห็นเนาะ
อืม
เฮ็ด
เฮ็ดยามไปเคาะเคาะจังไดมันจึงได้ออมวงกลมงามปานนั้น <laughs> โอ้คนนี้ก็ได้
สุดยอด
สุดยอดครับผม
สมการรอคอย
เออเอา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่คำมีเนาะผู้ใหญ่บ้านคำแหวเพิ่นพาขึ้นมาชมนะคะ และก็ปามิด
ครับผม
<laughs>
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
ค่ะ ไว้เจอกัน
น้ำหนักลด
มื้อนี้
น้ำหนักลดประมาณกิโลนึง
โอ้ยกิโลนึงกลับลงไปกิโลนึงแล้วนี่
<laughs> ค่ะ
เออ
โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า
ครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พามาชมงามๆอ้าวโอเคครับผม